สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีเล่นเกม PS2 หรือว่า PlayStation 2 บนมือถือ Android ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆต้องมีตัว emulator ไว้เล่นเกม PS2 ก่อนนะครับ คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ตัวนี้นะครับ 1 ตัว แล้วก็ตัว จัดการไฟล์อีก 1 ตัว เพื่อนๆใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ที่ถนัด เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวเขียวนี่นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คำอธิบายด้วยเหมือนกันครับ กดเข้าไปเลย อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆต้องไปดาวน์โหลดตัวเกมมาก่อนนะครับ ซึ่งตัวเกมผมจะไม่สามารถทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดให้ได้นะครับ เพราะมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ วิธีดาวน์โหลด ก็ให้เข้าไปที่ Google นะครับ และพิมพ์ว่า ROM ROM เว้นวรรคตามด้วย PS2 ตามนี้นะครับ ROM PS2 เขาก็จะขึ้นเว็บขึ้นมานะครับ เยอะแยะ เพื่อนๆก็เลือกดาวน์โหลดเอาแล้วแต่นะครับ ว่าชอบเว็บไหนนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งที่ต้องดาวน์โหลดนะครับ ก็คือตัว BIOS นะครับ แต่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับ ใต้คำอธิบายเหมือนกัน มาเริ่มกันเลย ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ไฟล์ที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมานะครับ ของผมดาวน์โหลดมาแล้วตัวเกมอยู่ที่ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ นี่นะครับ จะเจอตัวเกม ของผมเป็นเกม Resident Evil 4 ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นนามสกุล 7Z นี่นะครับ แต่ยังไม่สามารถเล่นได้ ต้องแตกไฟล์ออกมาก่อน วิธีแตกไฟล์ให้แตะที่ตัวเกม 1 ครั้ง แตะไปเลย แล้วก็ให้มากดที่คำว่าแยกไฟล์ไว้ที่นี่ อันนี้นะครับ ทีนี้ก็รอแตกไฟล์ก่อนนะครับ หรือจะกดทำให้หน้าจอไม่ดับก็ได้เหมือนกันนะครับ รอแตกไฟล์ไปก่อน เมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ตัวเกมตัวนี้นะครับ เป็นนามสกุล ISO คือตัวนี้นะครับ เมื่อเราแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็ให้เราไปสร้างโฟลเดอร์ไว้1โฟลเดอร์ โฟลเดอร์ที่เราเอาไว้เล่นเกมนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะสร้างขึ้นมานะครับ กดบวกตัวนี้ สร้างโฟลเดอร์ตัวนี้ เพื่อนๆก็พิมพ์ไปเลยนะครับ อะไรก็ได้ที่เราจำได้ ตัวอย่างผมจะเขียนว่า emu วงเล็บ emu แล้วก็ ps2 ตกลง นี่นะครับ ตัวอย่างผมจะสร้างไว้อันนี้นะครับ ทีนี้ให้เรากดไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดเมื่อสักครู่ก่อน และให้เราไปทำการย้ายไฟล์เกมมาก่อนนะครับ ไฟล์เกมจะเป็นตัวนี้นะครับ นามสกุลจะเป็น .iso กดค้าง แล้วก็กดย้ายนะครับ คัดลอกแล้วลบตัวนี้ก็ได้เหมือนกันครับ คัดลอกแล้วลบ กดไปเลย แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี่นะครับ emu ps2 กดไป แล้วกดสีเขียวตัวนี้นะครับ กดวาง ตัวเกมมาแล้วนะครับ ก็กดกลับไปที่ดาวน์โหลดอีกหนึ่งครั้ง ไปเอาตัว BIOS มานะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คำอธิบายนะครับ กดเหมือนเดิม คัดลอกแล้วลบ แล้วก็เอาไปไว้ที่โฟลเดอร์เดิม โฟลเดอร์นี้ emu ps2 กดวางแค่นี้นะครับ เสร็จแล้ว ตรงดาวน์โหลดเนี้ยเราสามารถลบตัวเกมออกได้เลยนะครับ ลบได้เลย ลบเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว กดออก ให้เราไปที่ตัวแอป emulator ที่เราต้องการจะเล่นนะครับ คือตัวนี้นะครับ กดไปเลย เมื่อกดมาหน้านี้ให้กดถัดไปข้างล่างนะครับ กดถัดไป ถัดไป ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาตั้งที่หลังได้ครับ ถัดไป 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 แล้วกดเสร็จสิ้น เมื่อมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดที่คำว่าเพิ่มสารบัญเกมตรงนี้นะครับ กดไปเลย แล้วเขาก็จะถามหาโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ ก็ให้เรากดกลับมาที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อสักครู่ คือตัวนี้นะครับ emu ps2 กดเข้าไป แล้วมากดที่คำว่าใช้โฟลเดอร์นี้ ตรงนี้นะครับ กดไปเลย เขาจะถามถึงการเข้าถึงไฟล์ ให้เรากดอนุญาต กดไปเลย เห็นไหมครับ ตัวเกมก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับตัวเกม กดไปที่ตัวเกม แล้วเขาก็จะถามว่าไม่พบไฟล์ BIOS ให้เรากดใช่ ตรงนี้นะครับ กดไปเลย แล้วให้เรามาเลือกตัวนี้นะครับ ตัว BIOS ที่เราเอามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ SCPH นี่นะครับ 10,000 นี่นะครับ กดไปเลย แค่นี้ครับ Import เข้ามาแล้ว แล้วเพื่อนๆก็กดที่ตัวเกมเล่นได้เลยครับอ้อ BIOS นี่เรากดแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ ครั้งต่อไปเราไม่ต้องกดแล้ว ครั้งต่อไปเราก็เอาเกมที่เราแตกไฟล์แล้วมาใส่ในโฟลเดอร์ emu ps2 เหมือนเดิมเล่นได้เลยนะครับ กดไปเลย นี่เห็นไหมครับ สวยด้วยตัวนี้ รอสักครู่ครับ ตัวเกมกำลังรันอยู่เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเบาเสียงเกมก่อน อันนี้คือเกม Resident Evil นะครับ ถ้าเป็นแนวตั้งเพื่อนๆก็จับนอนมันก็จะเป็นแนวนอนนะครับ ผมจะอธิบายวิธีตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แค่นี้เราก็จะสามารถเล่นได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนวิธีปรับภาพนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เรากดย้อนกลับ1ครั้งนะครับ และให้เรามาแตะที่ฟุ่มเฟือง ตรงนี้นะครับ รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ แตะเข้าไป และให้เรามาเลื่อนหาก่อนนะครับ ให้เรามาติ๊กที่คำว่าขยายไปยังพื้นที่ที่ถูกตัดออก แตะไปเลย แล้วก็ สักครู่นะครับ หาก่อน ให้มาแตะที่คำว่าแสดงค่า FPS กดตรงนี้นะครับ เป็นเปิด กดไปเลย แสดงความละเอียดหน้าจอ กดเปิด เปิดไปเลย แล้วก็มาที่ สักครู่นะครับ หาก่อน แล้วก็มาที่คำว่ากราฟิก หน่วยแสดงผล หน่วยกราฟิกตรงนี้นะครับ ถ้าของใครมี OpenGL ก็เป็น OpenGL แต่ถ้าใครมี Vulkan ก็ให้เปลี่ยนเป็น Vulkan นะครับ แล้วทีนี้มาใช้ที่2 Up Scale ให้ภาพสูงขึ้น อันนี้คือความละเอียดของเกมนะครับ ว่าจะชัดมากน้อย เดี๋ยวผมออกไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ภาพเขายังไม่ค่อยชัดนะครับ แล้วก็กดย้อนกลับ รูปฟันเฟือง มาที่กราฟิก up scale ภาพให้สูงขึ้น เพื่อนๆก็เลือกเอานะครับ ว่าจะเอาความชัดขนาดไหน ปรับมากปรับน้อยอันนี้อยู่ที่เครื่องแต่ละ เครื่องด้วยนะครับ ความแรงของเครื่องก็มีส่วนนะครับ ตัวอย่างเดี๋ยวผมจะใช้แค่ 1080 พอนะครับ กดติ๊กถูก กดกลับไปดู เห็นไหมครับ ตัวเกมชัดแจ๋วเลย วิธีปรับภาพเต็มจอนะครับ ให้กดย้อนกลับ มาที่ฟันเฟือง กดกราฟิก แล้วก็มาที่คำว่า อัตราส่วนภาพ ตรงนี้นะครับ ให้ตั้งเป็นยืดเต็มจอ แล้วก็เลื่อนลงมา มากดเปิดใช้งานแพดปรับภาพสำรองจอกว้าง กดเปิด แล้วก็กดย้อนกลับออกไปนะครับ กดปิดไป เห็นไหมครับ ภาพก็เต็มจอแล้ว ทีนี้เราก็จะสามารถเล่นได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ เล่นได้ปกติครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราจะเซฟเกมนะครับ ก็ให้เรากดย้อนกลับทีนึง แล้วให้เรากดที่คำว่าบันทึก state ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็เลือกช่องเซฟว่าจะเซฟช่องไหน ช่องแรกก็ได้ครับ เซฟด่วน สมมติเพื่อนๆเล่นแล้วตายหรือว่าออกไปก็สามารถกลับมาดาวน์โหลดใหม่ได้เหมือนเดิม ก็กดที่ย้อนกลับทีนึง แล้วกดโหลด state แล้วก็กดเลือกที่เราเซฟไว้นะครับ เซฟด่วน ก็จะกลับมาแล้วครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆไม่ยากเลย เพื่อนๆอยากเล่นเกมไหน ก็ไปดาวน์โหลดเกมนั้นมานะครับ สมมุติเพื่อนๆดาวน์โหลดอีกเกมหนึ่งมาแล้วก็เหมือนเดิม เข้าไปที่แอปตัวจัดการไฟล์ตัวนี้ ก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด สมมุติเพื่อนๆดาวน์โหลดเกมอื่นมานะครับ ก็แตกไฟล์เหมือนเดิม ก็จะได้ไฟล์ .iso แล้วก็เอาย้ายมาใส่ที่โฟลเดอร์ emu ps2 แค่นี้ก็เล่นได้แล้วครับ ง่ายๆไม่ยากเลย ต้องการให้ผมทำคลิปไหนหรือทำเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ หรือมีข้อสงสัย คอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ